Toyota Yaris เอ ที ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะครับ ลูกค้าใส่ใจมากๆว่าอยากให้ภายในมันสวยและใหม่อยู่ตลอดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากหุ้มเบาะผ้าให้กลายเป็นหุ้มเบาะหนังแบบนี้ เลือกเป็นสีดำด้ายแดง ดูดีไซน์สปอร์ตนะครับ แบบนี้เลย คู่หน้านะครับก็สวยๆ คมๆ แบบนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับตัดมาจากโรงงานเป็นแบบสวมไม่เอาผ้าเดิมออกนะครับ แอร์แบ็กยังสามารถทำงานได้ปกติ แล้วก็ตัวของอุปกรณ์เดิมๆนะครับ สามารถทำงานได้ปกติเลย ข้างหลังเบาะก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีกระเป๋าให้เหมือนเดิมเนาะ เก็บงานแบบนี้เลย แถวสองนะครับ นี่ ผมว่ามันเข้ารูปมากๆครับสำหรับใครที่หางบประมาณประหยัดนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับทำให้ไม่อมน้ำไม่อมกลิ่นไม่อมฝุ่นนะครับ ตัวนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่จบเลยนะครับ หนังตัวนี้นะครับก็จะเป็นหนังหนาเกรดพิเศษนิดนึงครับ เพราะว่าลูกค้า request ว่าอยากให้มันแบบทนหน่อยใช้งานได้ทนไหม ตัวเนี้ยเราเคยติด Toyota Vigo ไปแล้วประมาณสัก เจ็ด ปีลูกค้ายังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แบบนี้เลย นอกจากตัวของหุ้มเบาะแล้วก็ยังมีตัวของกล้องครับ ลูกค้าเลือกเป็น เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สองร้อย ครับ แล้วก็เปลี่ยนแต่นะครับเป็นของเฮราเพราะว่าอะไร ต่างจังหวัดนะครับ มันมีหมาเยอะมีไก่เยอะนะครับ ก็แนะนำว่าเอาแบบที่มันได้ยินหน่อยครับ ไม่งั้นเวลาเขาบีบไปแล้ว หมากับไก่เขาไม่หลบเนาะโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ